ทันนะเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่ได้ดูเลยนะครับผมนี่นะผมได้นะครับผม
โอ้มื้อเช้าพอดีเลยครับ
โอ้ มื้อเช้าครับผม ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลย
กี่โลไม่รู้นี่ ตัวใหญ่นะตัวใหญ่
ได้กิโล
อืมได้แล้วครับผม
ก็ตกเป็นแบบบ้านๆนะครับผม
เอาครับวันนี้ก็เมนูเช้านะครับผมปลานิลเผานะครับผม
วันนี้วันหยุดหาปลากินก่อน
วันหยุดวันหยุด ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้ก็อยู่กับตั้มทีวีนะครับผม อยู่ที่ทุ่งนาตั้มทีวีนะครับ ก็วันนี้พาท่านผู้ชมมา ดูบรรยากาศนะครับ สดชื่นนะครับ ยามเช้าประมาณหกโมงนะครับผมแดดกำลังขึ้นนิดนึงนะครับ ทางนี้เป็นทางทิศตะวันออกนะครับผมทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะมีสวนยางมีป่านะครับ ไปดูทางทิศเหนือนะครับ ทางทิศเหนือนะครับ ก็มี เถียงนาอีกเถียงหนึ่งของผมนะครับ ก็อยู่คนละฟากมีถนนตัดกลางนะครับผมก็จะมีป่า ยังอยู่ เยอะอยู่ฝั่งนี้เยอะเลยครับผมจะเป็นส่วนของผมอยู่ประมาณสองไร่นะครับ ที่ยังไม่ได้เบิกนะครับผมเป็นป่าอยู่เลยนะครับ ที่ดินมีโฉนดหมดนะครับผมแต่ว่ายังเป็นป่านะครับ คือตรงนี้เป็นเถียงนาตั้มทีวีนะครับ ที่ ทีมงานนะครับใช้หลับนอนนะครับ ทีมงานใช้หลับนอนนะครับผม ก็อยู่ง่ายๆนะผมตรงนี้เป็นตัวนี้เป็นอ้อย อ้อย อ่าอ้อยคั้นน้ำนะครับผมเป็นอ้อยพันธุ์สิงคโปร์นะครับผมอ้อยเหลืองนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ สอบถามได้นะครับ มีอยู่ ถ้าจะเอาไปปลูกนะครับ มีเยอะเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับทีมงานครับ คือเอารถมาจอดตรงนี้นะครับผมเพราะว่าซื้อเนื้อย่างมานะครับผมจัดให้ทีมงานนะครับผม ปิดงานนะครับผม ก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับผมต้องไปเอาทางนู้นเป็นอ่าโซลาร์เซลล์นะครับผมเป็นทางทิศใต้นะครับผม โซลาร์เซลล์มีแท้งน้ำนะครับ เอาไว้ใช้ในกระท่อมแล้วก็เอาไว้รด หญ้ารดผักนะครับผมนะครับ ก็จะเป็นแปลงปลูกข้าวทางนู้นนะครับผมเป็นแปลงนาอยู่ประมาณอ่า ประมาณหกไร่นะครับประมาณหกไร่นะครับ เป็นน้องสานะครับ ตรงนี้นะน้องสานะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมตรงที่หลับนอนก่อนนะครับ ก็ไม่อันนี้เท่าไหร่นะครับ อยู่แบบเงียบง่ายนะครับผม อยู่ง่ายๆนะครับ นอนง่ายๆ อาจจะสั่นนิดนึงนะครับผม อ่าอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สิบแปด องศานะครับ ที่ ตำบลดงบังอำเภอเลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ยังมีอยู่ทีมงานอยู่คนหนึ่งนะครับ <laughs> นอนยังไม่ตื่นนะครับผมน้องงอนนะครับผมน้องงอนตรงกลางก็พี่วิธีบ้านๆนอนนะครับไออ่าสีแดงๆผมนอนนะผมขาดไปแล้วมากัดนะครับ นี่นะครับผมมาดูนะครับ ตื่นแต่เช้ามาทำอะไรนะครับ เห็นอยู่เมื่อกี้งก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 นะครับ อ่าไปดูกันนะครับผม แกทำอะไรนะครับผมผมเห็นงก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 อยู่ โอ้ได้สองตัวแล้วนะครับผม นี่ นี่ นี่นะครับ
ครับโอ้ย
หาอะไร
หาอยู่เหรอ
จินลีน อันนี้ก็ตบได้ โอ้ย
<laughs> ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
หากับข้าวตอนเช้าก่อน
เออ ไส้เดือนไส้เดือน
ไส้เดือนกิน
ตบ อืม
ทำไม่ได้ก็กินไส้เดือนเลยครับ
<laughs> นี่นี่นี่นะครับผม บรรยากาศไหมครับพี่น้องนะครับผม อ่า ตรงนี้เป็นใกล้โซลาร์เซลล์นะผม น้ำ อ่า น้ำล้นนะครับ ล้นจากแท้งมาก็จะไหลมาตรงนี้ มันก็จะชื้นนิดนึง มันจะมีไส้เดือนนะครับ ตรงนี้ มีไส้เดือนนะครับ ขุดหาไส้เดือน ต้องสูบน้ำ น้ำหมดแล้ว แดดยังไม่มาเลย แต่ว่า ช่วงนี้ เงา เงา ต้นอันนี้นะครับ ต้นดูครับ ต้นนี้มันจะพาดมาหาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ยังไม่ทำงานนะครับ แดดยังไม่ถึงนะครับผม อุณหภูมิก็เย็นด้วยนะครับผม อ่า อ่า ฤดูหนาวนะครับ แผง อ่า โพลีนะครับ ทำงานช้ามากนะครับ ประมาณอาจจะช่วงแปดโมงนะครับผม <coughs> อากาศเย็นๆอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าฤดูร้อนนะครับ ทำงานแต่เช้าเลยนะครับ หกโมงเจ็ดโมงถ้าเจอแดดเนี่ยเริ่มแล้วนะครับ สูบน้ำแล้ว นะครับ เมื่อคืนนะครับ จัด เนื้อย่างไปนะครับผม กับทีมงานนะครับผม นี่นะ ที่วิถีบ้านๆตบเบ็ดอยู่นะผม เมื่อกี้ได้สองตัวแล้ว ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ ฝั่งนู้นเป็น เนินหญ้าแล้วก็ปลูกมะพร้าวไว้นะครับ ก็จะมีเมื่อก่อนจะมีต้นต้นว่าต้นใหญ่ๆนะครับ ต้นว่าล้มนะครับผม โค่นไปแล้วนะครับ ล้ม ล้มช่วงตอนยังไม่เกี่ยวข้าว ล้มตอนยังช่วง ช่วงยังไม่เกี่ยวข้าวนะครับผม ก็วันนี้ก็พักหนึ่งวันนะครับผม กับทีมงานนะครับ พักหนึ่งวันนะครับ ไปทำธุระหน่อยนะครับผม ไม่ได้ไปไหนครับ ก็ ซักเสื้อผ้าแล้วก็นอนพัก หาอะไรกินอยู่ทุ่งนานะครับผม กับทีมงานนะครับ ตรงนี้เป็นร่องที่เลี้ยงปลาดุกนะครับผม ตรงนี้เลี้ยงเลี้ยงปลาดุกไว้นะครับ โอ้มือสั่นหนาว นะครับ ตรงนี้เป็นร่องปลาดุกนะครับผม ฝั่งอ่าตรงนั้นเป็นสนามไอ้ที่ปลูกหญ้าให้วัวนะครับผม นะครับ ไม่ได้ยังไม่ได้ต่อสปริงเกอร์มานะครับผม อ่ะ หกนาทีแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ ยังไม่ได้อวยพรปีใหม่เลยนะผมสำหรับอ่า เอฟ ซี นะครับผมขอให้อ่าร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะครับ สุขภาพร่างกาย อ่าแข็งแรงกันทุกคนนะผมอ่าปลอดจากโรคภัยนะภัยเจ็บทุกท่านนะครับผมสำหรับปีหกห้าเนาะนะครับ ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ทันน้ำกีมไม่ไม่ไม่ได้ดูเลยนะครับผมนี่นะผมได้นะครับผม
โอ้มื้อเช้าพอดีเลยครับ
โอ้ มื้อเช้าครับผม ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลย
กี่โลไม่รู้นี่ ตัวใหญ่นะกี่ตัวใหญ่
ได้อยู่โลหนึ่ง
อืมได้แล้วครับผม
ตก แบบบ้านๆนะครับผม
เอาครับวันนี้ก็เมนูเช้านะครับผมปลานิลเผานะครับผม
วันนี้วันหยุดหาปลากินก่อน
วันหยุดวันหยุด